คนรถเมล์ไม่มีแอร์พี่เป้ใส่มาซะเต็มเหนียวเลยตายแล้ว ขนาดมีตั๋วแล้วยังจะต้องเข้าคิวยาวขนาดนี้อีกจ้าทุกคน เรามาเจอที่เป็นทรงไทย เป้ไหวไหม ดูหน้า I'm the queen of the world. Hola สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นการเดินทางวันที่ 3 นะคะ ของเรายังคงอยู่ที่เมืองลิสบอนโปรตุเกสนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวย่านย่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นย่านที่เป็น tourist spot คือมาที่โปรตุเกสต้องไปย่านนี้ให้ได้นะคะ นั่นเรียกว่าย่าน Belem นะคะ นอกจากจะมีหอคอย Belem แล้วก็ยังมีอนุสาวรีย์มีโบสถ์ที่สวยงามนะคะ ส่วนการเดินทางในวันนี้นะคะ เราจะใช้รถขนส่งสาธารณะค่ะก็พวกรถเมล์รถไฟใต้ดินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเริ่มแรกเราจะต้องไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟใต้ดินก่อนนะคะ ตั๋วมันจะเป็นตั๋วเหลืองๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปเติมเงินในตั๋วนี้กันนะคะ ไปกันเลย อันนี้เดี๋ยวพี่เป้จะไปซื้อตั๋วนะคะ ทุกคน เป็นตั๋วที่เราจะสามารถขึ้น metro ก็ได้ขึ้นรถเมล์ก็ได้ก็คือเดินทางได้ใน1วันนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังแนะนำนะคะ ว่าซื้อยังไงตั๋วแบบไหนนะคะ เป็นตั๋วแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ
Muchísimas gracias. Que tenga buen día.
Muchas gracias. อันนี้เป็นตั๋วกับใบเสร็จนะจ๊ะทุกคน คือตั๋วเหลืองๆเนี่ยคือเราซื้อมาเมื่อวันก่อนละ แต่ว่าตอนนั้นที่เราซื้อเนี่ยก็คือขึ้นแค่เที่ยวเดียวในนี้นะคะ ก็พูดง่ายๆคือมันต้องเสียค่าตั๋ว50 เซนเนาะ50 เซนแล้วก็พอวันนี้เราจะเดินทางโดยใช้ตั๋วเนี่ยทั้งวันนะคะ ก็เลยเอาบัตรเนี่ยมาเติมเงินเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนก็ให้พนักงานเขาทำให้นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไป Belem กันเลย และนี่ก็คือป้ายรถเมล์นะจ๊ะทุกคน เราจะขึ้นสาย 723 ไปย่าน Belem นะจ๊ะ ซึ่งย่าน Belem เนี่ยจะอยู่ห่างจากย่านใจกลางเมืองนั่งรถไปก็ประมาณ 20-30 นาทีเนาะ นี่ป้ายรถเมล์เขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ คือนอกจากจะขึ้นรถเมล์แล้วก็จะนั่งรถแทรมไปก็ได้เนาะ แต่ว่ารถแทรมมันจะช้า เราใช้ความรวดเร็วเนาะ เราก็จะนั่งรถเมล์เขาไป รถเมล์มาแล้ว
Yo primero y graba.
Sí. Hola.
เหมือนที่มาดริดเนาะ ขึ้นข้างหน้าลงข้างหลังนะคะไม่ข้างหลังหรอกตรงกลางนะ แล้วข้างหน้าตรงนี้ที่เขายืนเนี่ยเป็นที่สำหรับรถเข็นเด็กรถเข็นคนพิการประมาณอย่างนี้เนาะจอดตรงนี้ได้เป็นสัญลักษณ์ไหม นี่ คือเขาแบ่งเป็นโซนไว้อย่างดีเลยทุกคนก็เหมือนมาดริดมาดริดก็เป็นประมาณนี้เนาะ ทุกคนรถเมล์ไม่มีแอร์ ร้อนนิดนึงทุกคน พี่เป้ใส่มาซะเต็มเหนียวเลยเพราะว่าตอนเดินมาลมเย็นมากๆแต่ตอนนี้ร้อนมากสงสัยจะต้องถอดแจ็คเก็ตแล้วล่ะ ถอดแล้วเริ่มถอดละ ว้าวใส่เสื้อพยัญชนะไทยมาด้วยแหละ คนอันนี้เป็นรถเมล์ไหมอ่ะเห็นมันมีเขียนสาย 19B ด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย เราลงจากรถเมล์แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Belem แล้วนะจ๊ะ ย่าน Belem ก็เป็นย่านที่อยู่ห่างออกมาจากใจกลางเมืองเนาะ อย่างที่บอกว่าประมาณ 30 กว่านาทีเนาะ 20-30 นาที เรากำลังจะมุ่งหน้าไปหอคอย Belem นะคะ ตรงป้ายสุดท้ายของรถเมล์เลยนะคะ แล้วก็จะต้องเดินต่อไปอีกประมาณ 14 นาทีนะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มเดินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หอคอย Belem เลยจ้า ตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่เป็น หอคอย Belem แล้วทุกคนนี่เห็นไหม อยู่ไกลๆนู่น ตรงนี้เป็นเหมือนอะไรเนี่ยเครื่องบินโบราณด้วย อันนี้คือเครื่องบินเครื่องแรกของโปรตุเกสนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็บิน เขาก็เลยเอามาสร้างเอามาวางไว้ที่ตรงจุดนี้ด้วยนะจ๊ะ ให้ทุกคนได้ชมกันนี่คือเครื่องบินเครื่องแรกของเขานะตั้งแต่ปี 1922 แน่ แล้วตรงนี้ก็เป็นริมน้ำ มีร้านริมน้ำด้วยนะ มีร้านขายไอศครีมด้วย บรรยากาศดีมากๆเลย คือแดดออกนะแต่มีลม ไอติมก็น่ากินมากๆเลย โอ้ยอันนี้ขายอะไรอ่ะ ว้าวสับปะรด
Con alcohol.
พี่เป้บอกว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยนะ
Piña colada con rum with rum.
ดูน่ากินมากเลย แล้วคนก็ต่อแถวนะ นี่ คือเป็นเอาสับปะรดสดๆมาทำเลยนะจ๊ะทุกคน สับปะรดก็นึกถึงบ้านเราเนอะเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่รสชาติเป็นยังไง อ๋อ แต่ผสมแอลกอฮอล์ด้วยนี่ ดีจังเลย แต่เราคงไม่กินเนาะ ปะ เราไปดูข้างหน้า นี่ข้างหน้าเรานี่คือหอคอย Belem นะ Torre de Belem นะจ๊ะทุกคน ทุกคนคนมหาศาลมาก ตรงนี้มีที่จำลองเลยนะคะ มีแบบจำลองโมเดลเนาะ และตอนนี้เราก็มาถึงหอคอย Belem แล้วนะคะ ทุกคนอยู่ข้างหลังเรานี่เองเห็นไหม หอคอยแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 16 มีความสำคัญก็คือในอดีตนะคะ เป็นทั้งป้อมปราการแล้วก็เป็นท่าเรือที่นักสำรวจชาวโปรตุเกสนะเขาจะออกจากท่าเรือตรงจุดนี้นะคะ ไปทำการค้าขายกับประเทศจีนและอินเดีย ซึ่งเป็นครั้งแรกของยุโรปนะคะ แล้วก็จะกลับเข้ามาที่ท่านี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหอคอยแห่งนี้นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ ทุกคนดูคนต่อคิวยังยาวอยู่เลยจ้า เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขามีตั๋วแล้ว หรือว่ายังไม่มีนะ เราไม่ได้จองคิวออนไลน์มาก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่เป้กำลังจะลองดูว่าจองคิวออนไลน์ตอนนี้ได้ไหม ในที่สุดเราก็ได้ตั๋วออนไลน์แล้วนะคะ เมื่อกี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถึงได้ตั๋วออนไลน์แล้วก็ต้องต่อคิวนะคะ ทุกคนดู แถวนี้คือคนที่มีตั๋วออนไลน์แล้วทุกคนนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีตั๋ว ตายแล้วขนาดมีตั๋วแล้วยังจะต้องเข้าคิวยาวขนาดนี้อีกจ้าทุกคน ทุกคนมาดูนี่ อันนี้คืออะไร ถ้าถามพี่เป้ พี่เป้บอกว่าเมดูซ่านะจ๊ะ มันใช่ไหม และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ทะเลนะจ๊ะ เป็นแม่น้ำ คือแม่น้ำเตโคเนาะ เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนทะเลมากๆ แต่จะว่าไปตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อช่องแคบที่จะออกไปมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วเนาะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าตรงนี้คือแม่น้ำจริงๆนะคะ ไม่ใช่ทะเล ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นทะเลก็ตาม เพราะว่าดูนี่ มีชายหาด มีทราย มีอะไรด้วย แต่เขาก็บอกว่าตรงนี้จริงๆคือแม่น้ำนะคะ ทุกคน เป็นแม่น้ำที่เราเคยพาไปในคลิปที่เป็น ยามเย็นตรงในเมืองลิสบอนแล้วเนาะ นี่ออกมานอกเมืองก็ยังมามีแม่น้ำเตโคแสดงว่ามันกว้างใหญ่จริงๆทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศเนาะ ด้านหน้าของหอคอย Belem นะ คนก็ยังต่อคิวอยู่ถึงแม้จะมีบัตรแล้วก็ตาม ส่วนฝั่งข้างๆที่เป็นหอคอย Belem ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะทุกคน นี่ ก็สามารถมานั่งเล่นทำกิจกรรมมาถ่ายรูปทำอะไรก็ได้นะ รอมา1 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้เข้าเลยจ้า <laughs> ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยยังไงอย่างนั้นนะจ๊ะทุกคน แถวอยู่ตรงนี้แล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอนานแค่ไหนนะคะ นี่คือ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีจ้ะ
1 hour later.
ในที่สุดเราก็ได้เข้าแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือหอคอย Belem นะจ๊ะ มาทุกคนตามเราเข้าไปในหอคอย Belem กันนะคะ เราไม่รู้นะว่ามีอะไรตามมาเลย ว้าว พอมาดูใกล้ๆมันก็สวยนะจ๊ะ เรากำลังจะเดินเข้าสู่หอคอยแล้วนะ
É que se fosse aqueles de farmacêuticos dos hospitais e
ทางนี้เป็นทางที่จะขึ้นไปข้างบนได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ อ๋อ นี่ไงมันสามารถดู ทางทะเลได้ ดูทางแม่น้ำได้ นี่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เห็นสะพาน 25 เมษายนชัดเจนเลย ตรงนี้ก็จะเป็น มีแต่ปืนใหญ่ อยู่ทุกหน้าต่างเลยนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเขาจะเหมือนเขาน่าจะจำลองให้ดูว่าเมื่อก่อนมันเป็นป้อมปราการเนาะ แล้วก็ปืนใหญ่ก็จะเล็งไปทาง ด้านนอกที่เป็นทะเลถ้าเกิดมีข้าศึกมาอะไรประมาณนี้ But is this real? Oh, really?
Já não viu.
พี่เป้บอกว่าจริงๆตรงนี้เป็นของจริงใช่ใช่ใช่พอมาดูตรงนี้แล้วเหมือนของจริงจริงๆแต่ตัวฐานนะมันเป็นไม้เราว่ามันไม่น่าจะใช่ของจริงนะเพราะมันดูเหมือนใหม่ แต่ตัวกระบอกเนี่ยใช่ ทุกคนข้างล่างมีแค่นี้จริงๆ <laughs> มีแค่ อะไรนะปืนใหญ่อยู่ล้อมรอบหน้าต่างแค่นั้นเองมีเท่านี้จริงๆไม่มีอย่างอื่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะมันสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ไปขึ้นข้างบนกันเลยไป อุ้ย <laughs> อะไรเนี่ยคาอยู่ตรงนี้คืออะไร <laughs> มีเล่นมุกอีกพี่เป้นี่ พูดง่ายคือข้างบนเหมือนจุดชมวิวเนาะ คือตอนนี้เป็นจุดชมวิวแต่เมื่อก่อนก็คือนั่นแหละค่ะเป็นเหมือนป้อมปราการเนาะมาสอดส่องดู พี่เป้ร้อนเพราะพี่เป้ต่อคิวกลางแดดนานให้พี่เป้พักผ่อนนะ Descansa โอเค
Bye.
bye
ขอบคุณครับ
<laughs> คือถ้าทุกคนจะเห็นตรงนี้มันเป็น สีน้ำทะเลมันจะเป็นคนละสีก็เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าตรงช่วงนี้ก็คือตรงที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เป็นน้ำเนาะที่อยู่ไกลๆออกไปทางนู้น ก็คือมันเป็นช่วงช่องแคบเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วจ้ะ ก็คือนักสำรวจชาวโปรตุเกสก็จะอาศัยเส้นทางนี้นะคะเดินทางออกไปมหาสมุทรแอตแลนติกทางนี้นะจ๊ะ ฝั่งนี้จะมองเห็นสะพาน 25 เมษายนเนาะ ซึ่งเป็นสะพานแขวนที่ยาว เป็นหนึ่งในสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในยุโรป อยู่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็สามารถเห็นวิวชัดเจนเลย และตรงนี้ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นอนุสาวรีย์นะ เดี๋ยวเราจะพากันไปตรงนี้ต่อนะ มันอยู่ใกล้ๆกัน และนี่ก็เป็นจุดที่เขา จะดึงสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะคะ ขึ้นนะคะ เพื่อตัดการเข้าสู่หอคอยนะจ๊ะทุกคน
I can't see the end, but we'll see it through.
ไปต่อค่ะทุกคนขึ้นไปชั้นบนต่อ เขาเขียนว่า Governor Room นะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย ว้าว ดูลึกลับมากเลย นี่ คือ <laughs> มันเป็นป้อมปราการจริงๆ ทุกสิ่งสามารถสอดส่องได้หมดทุกคน ดู ส่วนประตูด้านนี้ก็ นี่จ้า ยังเห็นคนต่อคิวเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ นะ
Dos horas.
เดี๋ยวพี่เป้บอกว่ารอ2 ชั่วโมง ทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นทางแคบแล้วก็ขึ้นบันไดไป 93 ขั้นนะคะ พี่เป้ไหวไหม ดูหน้า ไม่ พี่เป้ไม่ไหวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะรอดูนะว่ามันเป็นทางประมาณไหนอะจ๊ะ ว้าวทุกคน มันเป็นทางแบบนี้ แล้วก็วนนะจ๊ะ ว้าว สวยมากๆทุกคน สวยมากๆเลย I'm the queen of the world. บรรยากาศดีมากๆทุกคน คือในหอคอยไม่มีอะไรที่น่าสนใจเอาจริงๆแล้ว ไม่ได้มีเครื่องใช้อะไร มีแต่บอกว่าเป็นห้องกษัตริย์ห้องนู้นห้องนี้แต่ว่าวิวหลักล้านเลยค่ะทุกคน ถ้ามาชมวิวทะเลวิวแม่น้ำเนี่ย แล้วก็วิวสะพาน วิวหลักล้านจริงๆจ้า ตรงนี้เขียนว่า King Room นะคะ ห้องกษัตริย์แต่ว่า ก็คงเป็นพื้นที่ตรงนี้เนาะในสมัยก่อน ก็คงกษัตริย์ก็คงอยู่ตรงห้องนี้เนาะแต่ว่าเขาไม่มีเครื่องใช้อะไรใดๆนะ เป็นแต่ห้องเปล่าๆแล้วคิดดูสิในสมัยก่อนเนี่ยคิงเขาก็จะออกมาดูตรงระเบียงตรงนี้ซึ่งเห็นสะพานเราขึ้นไปกันต่อชั้นบนนะคะ เอาให้ครบทุกชั้นนะไปทางแคบๆกันต่อปะ เราขึ้นต่อ พี่เป้เหนื่อย
เหนื่อยมากขอที่ชูมาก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 
บ่นบ่นบ่น เหนื่อยมากโคตรที่สุด ห้องนี้เขาเรียกว่าเป็น chapel นะคะ ก็คือเป็นโบสถ์น้อยนั่นเองเนาะ อยู่ชั้น 4 นี่นะคะ ชั้น 4 เป็นชั้นสูงสุดแล้วเรียบร้อย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เขามีแต่ห้องเปล่าๆเนาะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรใดๆให้เราได้ชื่นชม มีแต่ว่าออกไปดูวิวข้างนอกได้ประมาณนั้นนั่นเอง เอาตามความจริงนะ คือไม่ได้ชื่นชมวิวมากก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ทุกคน <laughs> ไม่ต้องต่อคิวเป็นชั่วโมงกว่าเพื่อจะเข้าก็ได้ คือเสียค่าเข้าเนี่ย คือพอดีเราซื้อตั๋วแบบว่าค่าเข้า2ที่นะ ก็คือเข้าดูที่หอคอย Belem แห่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกที่นึงนะคะเป็นวิหารก็คือเป็นตั๋วที่สามารถใช้ได้ทั้ง2แห่งเลย คนละ 16 ยูโรเนาะ ถ้า2คนก็ทั้งหมด 32 ยูโร ก็แนะนำนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ถ่ายรูปจากข้างนอกก็ได้นะคะสำหรับหอคอย Belem ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ค่ะ แนะนำแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวตามเราไปเลยจ้า
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance.
แล้วตอนนี้เรากับพี่เป้นะคะ ก็ออกจากหอคอย Belem เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็น tourist spot นะคะ นั่นก็คือวิหารเคโรนิโมสนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นวิหารที่ได้รับมรดกโลกด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว้าว ทุกคนมีรถม้าด้วย อยากนั่งรถม้าจังเลย น่ารัก ยิ่งใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากๆ เรากำลังจะเข้าวิหารแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่คือชื่อวิหาร และตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาในวิหาร เคโรนิโม อย่างที่บอกนะคะว่าวิหารแห่งนี้น่ะเป็นวิหารที่ได้รับมรดกโลก วิหารแห่งนี้เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่วาสโกดากามานะคะ ที่เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสที่เขาได้รับการยกย่องเพราะว่าเขาสามารถเป็นคนแรกนะคะ ที่เดินเรือไปสู่ประเทศอินเดียเป็นผลสำเร็จเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็เขาก็เลยสร้างวิหารแห่งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่วาสโกดากามานะคะ แล้วก็วิหารแห่งนี้ใช้เวลาสร้างถึง 70 ปีเลยนะคะทุกคน ทุกคนดูซุ้มตรงนี้สิ
Yo voy a lavarme.
มาเลย ซุ้มตรงนี้สวยมากเลยทุกคนนี่ แล้วก็คนก็1,800,000เช่นกันนะคะ ก็อย่างว่าเนาะว่าเป็นจุดท่องเที่ยวเนาะ แล้วช่วงนี้อย่างที่บอกเป็นช่วง high season ของการเที่ยวเมืองลิสบอนโปรตุเกสเนาะคนก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษจ้า ข้างบนก็วิวจะเป็นประมาณนี้นะคะ เน้นถ่ายภาพสวยๆ มีห้องข้างล่างอีกนะจ๊ะ แล้วดูทางสิ ดูลวดลายนะทุกคนสวยมากๆ อยากให้ทุกคนดูลวดลายใกล้ๆนะ เนี่ย ลวดลายเขาละเอียดมากๆเลย เราไม่รู้นะว่าเป็นรูปอะไรยังไงบ้างเนอะเหมือนจะสิงโตอะไรยังไงประมาณนั้นเลย แต่ว่าแกะสลักออกมาเขาเรียกว่าแกะสลักไหมอะทำออกมาได้สวยดีทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากวิหารแล้วนะทุกคน วิหารก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็มีแต่วิว ไม่ใช่สิ ก็มีแต่งานตรงเสาเนอะตรงประตูที่เขาทำสวยงามมีแค่ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อตามเราไปเลยค่ะ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
เรามาเจอที่เป็นทรงไทย ตรงนี้อยู่เป็นสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่เป็นวิหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่จะไปหอคอย Belem นะคะ ไปดูข้างในกันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนปะ ว้าว ทุกคนเรารู้แล้วตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมถึงมีศาลาทรงไทยนะคะ นี่ มีตัวอักษรจารึกไว้ชัดเจนนะคะว่า รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยได้จัดสร้างศาลาไทยหลังนี้เพื่อเป็นที่ระลึกมอบให้แก่รัฐบาลสาธารณรัฐโปรตุเกสในโอกาสครบรอบ 500 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐโปรตุเกสในปีพุทธศักราช 1554 ทุกคน ในที่สุดเราก็รู้คำตอบนะคะว่าทำไมถึงมีศาลาไทยตรงนี้นะคะ ตรงสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจุดท่องเที่ยวแล้วทุกคนน่ะ มาเขาก็จะมาถ่ายรูปกันด้วยทุกคน สวยงามมากๆเลยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่าเรามาเจอศาลาไทยอยู่ในโปรตุเกสตรงนี้นะคะ รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยมากๆเลย เย้
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence.
แล้วตอนนี้เราสองคนก็มาถึงอนุสาวรีย์ Discovery แล้วนะทุกคน แล้วโหลมแรงมากๆเลยหมวกจะปลิว ซึ่งอนุสาวรีย์ Discovery นะคะ มีความสำคัญยังไงก็คือสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1960 นะคะ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเมื่อวันครบรอบ 500 ปีของการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายเฮนรี่ ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ ในการนำพาประเทศโปรตุเกสให้เป็นเจ้ามหาอำนาจทางเรือนะคะ แล้วก็รวมถึงอนุสรณ์สถานแห่งนี้นะคะ ยังเป็นอนุสรณ์สถานที่เชิดชูเกียรตินักเดินเรือรุ่นแรกของโปรตุเกสทั้งหมด 33 คนนะคะ ที่เห็นบนรูปปั้นบนนั้นนะคะ ทั้งหมด 33 คนนี้นะคะ มีทั้งความเสียสละความกล้าหาญความสามัคคีนะคะ ในการเดินเรือร่วมกันนะคะ เพื่อไปค้นพบดินแดนใหม่นั่นเองค่ะ
I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
สามารถขึ้นมาดูใกล้ๆได้ทุกคน แต่ว่าได้แค่นี้นะ ชมวิวนะคะ ก็มองเห็นวิวแม่น้ำข้างล่างเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการพาเที่ยวลิสบอนในวันที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือเป็นย่าน Belem นั่นเองนะคะ ซึ่งย่าน Belem เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันน่าสนใจจริงๆค่ะ ถ้างั้นใครมาเที่ยวลิสบอนนะคะประเทศโปรตุเกสแนะนำเลยนะคะว่าต้องมาเที่ยวย่าน Belem นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวในส่วนไหนของเมืองโปรตุเกสติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะบ๊ายบาย Adios.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it.